ใครผิวอักเสบระคายเคืองอยู่เนี่ยห้ามพลาดสารสกัดจาก mistletoe เลยนะ สารสกัดจาก mistletoe เนี่ยยังไม่ได้ถูกใช้เยอะมากในสกินแคร์นะคะ แต่ว่าเขามีกลุ่มศัลยแพทย์จากแบรนด์ในเกาหลีที่ชื่อว่า Dr.sunmicare เนี่ยทำให้ดังขึ้นมาค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเอาไปใช้ในสารสกัดหลักในสกินแคร์ที่ใช้ซ่อมแซมฟื้นฟูผิวหลังจากการทำศัลยกรรมค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีคุณสมบัติในการกระตุ้นคอลลาเจนและกระตุ้นกระบวนการฟื้นฟูตัวเองของผิวนะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นในระยะยาวนะคะ แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดอาการระคายเคืองได้ดีด้วยนะ อย่าง essence ขวดนี้ก็อยู่ใน line mistletoe ของเขาเหมือนกัน อีกสารตัวหลักในไลน์นี้ก็คือ Multi XVSASM เป็น blend สารสกัดจากพืช 7 ชนิด ประกอบไปด้วยใบบัวบก โรสแมรี่ ชาเขียว รากชะเอมเทศ ราก skullcap ผักไผ่ แล้วก็ดอกคาโมไมล์ช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยปรับสมดุล skin microbiome ได้ด้วยสารสกัดจากพืชหมักบ่มถึง 5 ชนิดเลยค่ะทุกคน ยิ่งฟื้นฟูแล้วก็เสริมการทำงานของผิวให้แข็งแรงขึ้นไปอีก ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ผิวผ่านอะไรหนักๆมา หรือว่าเพิ่งทำหัตถการมาเนี่ย ไปลองตามมาลองกันได้นะคะทุกคน วันนี้พาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย